ดีไซน์ซลงทุนทางไลน์เนะาะดีไซลงทุนทาง TIX เรือว่าท่อนเนาะในคลิปนี้คนจะมาแนะนําเว็บลงทุนเนาะ,ะลงทุนเกี่ยวกับท่อนลงทิง้นขันตามเมนซิพาเนาะลงทุนนะข,ขันตามเมนซิพา TIX เนาะหรือว่าซิพาท่อนเนาะแล้ววิมันจะมี VIP หนะึ่งเนาะ VIP สองจนหอด VIP สิบหมดลยเนาะ แต่ว่าคอยลงทุนเป็น VIP หนึ่งเนาะก็คือสิบหาเท่าเอคอยจะได้อยู่มือนึงเนาะจะได้อยู่มือนั่งเมือนแปดห้าเกาห้าเ่าเปอร์เซ็นตเนาะแปดห้าเกเอ์เซ็นต์ต่อมือเนาะในแต่ละมือก็จะได้แปดห้าเกาเปอร์เซ็นต์เนาะจากขึ้นที่คอยลงไปเนาะนี่แบบหลังจากคอยลงไปซองเหือเนาะเอยก็ได้หับมาก็คือมื่อที่หนึ่งเนาะแล้วก็มือที่สอง ก็ได้ครับเพราะว่าทุกๆเจ็ดโมงสิบเก้านาทีเนาะเม้นมันจะให้เขามากดอยู่นี่เนาะมันมันจะขึ้นให้เขากดถามเอาเนาะหลังจากเขากดถามเอามันก็สิขึ้นอยู่อยู่นี่เนาะเงินตัวนี้เงินสามารถตอนได้ตัวนี้เนาะแต่ว่าทอนคันต่าเม้นท์หาเรียนเนาะการทอนเนาะทอนคันต่าเม้นท์หาเรียนเติมคันต่ำเม้นท์สิบหาเรียนเนาะถ้าว่าไม่ไลนเขาจะเติมไลนก็เติมได้เนาะส่วนวิธีการสมัครเม้นง่ายๆเนาะ หนึ่งเมนเท่าจะใส่สื่อเนาะสองเมนพาสเวิร์ดเนาะสื่อแมนสื่อแนวใดก็ได้เนาะที่เป็สื่อของเขาหรือว่าใส่สื่อแนวใดก็ได้เนาะพาสเวิร์ดแมนจะใส่ตั้งแต่ตัวเลขเท่านั้นเนาะแล้วจะใส่เบอร์โทรศัพท์เขาเนาะก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนวางบวกหน,นึ่งเนาะให้เป็นแปดห้าเปลี่ยนให้เป็นเบอร์เหล,ล่านะแล้วก็ใส่เบอร์เนาะแล้วก็ใส่อีเมลเนาะแล้วก็ใส่รหัสอ่าล่าแนะน,นำเนาะส่วนล่าแนะน,นำใน มันก็ปีเอาลิงอยู่ด้านล่างเนาะด้านล่างคลิปก่อยก็อจะมีลิงอยู่ด้านล่างเนาะให้กดเข้าไปตรงนั้นเรื่อวการหลอ่อตรงนั้นเนาะแล้วจะจะอ่านะครับแนะนำจะขึ้นมาเนาะสมัครควานลิงก่อยก็ได้เนาะเงินที่เราจะเอามาลงทุนเนาะก็ต้องเป็นทุนเย็นเท่านั้นเนาะเพราะว่าการลงทุนแบบไหนมันมีความเสี่ยงเนาะเพราะว่าเอาว่าเว็บมันสิปิดเมื่อไรเนาะเพราะว่าเราลงไปแล้ว 2-3มื้อมันอาจจะปิดก็เป็นไปได้เนาะตัวนี้เົาก็บ่มียังมาคอนเฟิร์มเนาะว่ามันสิอยู่ได้โดนปานใดว่าทุกๆการลงทุนยอมมีความเสียงเฮาต้องลงทุนในสิ่งที่เฮายอมรับได้เนาะเฮาต้องศึกษาเบิ่งันก็ขอจบคลิปเย่